สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเที่ยวคาเฟ่นะคะ มากับสาวฝ้ายค่ะ แถวสมุทรสาครนะคะว่าบรรยากาศดีค่ะ สาวฝ้ายก็ถ่ายแต่รูปค่ะ ชีวิตติดแกรมค่ะ อากาศเย็นดีค่ะอยู่ร้านนี้ค่ะบ่ฮ้อนนะคะอิหยังก่ออ๋อฝ้ายว่าอิหยังเป็นเย็นๆพะนะอากาศมันเย็นดีเนาะอุ๊ยบ่แม่นญ้อนอากาศแล้วล่ะ สาวฝ้ายใส่กระโปรงขาดค่ะพี่น้องแต่งตัวมาซะดิบดี ชีวิตติดแกรมคักบ่บัดนี้ใส่กระโปรงขาดไปกอหยังล่ะ มันไปของอิหยังล่ะคือขาดจั่งซั้นเอาเอามือไปแหย่อีกทีนี่คันดากพะนะ เอาคันก็เกากันนะเอาทั้งเกาทั้งเด้งบัดนี้เอาเอาเข้าไปก่อนสิเข้าไปก็ส่องก็แยงเจ้าของมันก่อนนี่นี่หันซ้ายหันขวาเข้ามาแล้วนะคะก็สั่งค่ะ เปิดเมนูนะคะสั่งค่ะอยู่นี่เขาให้สแกนนะคะ ทันสมัยดีค่ะ สแกนเอา ช่วงเวลารอนะคะรอรอบ่นานค่ะก็มาถ่ายรูปเล่นค่ะถ่ายคลิปค่ะพวนล่ะเพิ่นว่าของคักเด้นี่คิดคือคิดว่าของสวยพุ่นล่ะแยงซ้ายแยงขวานี่สาวฝ้ายนะคะ เตรียมชุดมาค่ะ เตรียมกางเกงมาค่ะไว้ทำมาเปลี่ยนนะคะ ชีวิตติดแกรมคักค่ะไว้ทำมาเปลี่ยนให้แบบว่ามีรูปไว้โพสต์นะคะพุ่นล่ะ มาเที่ยวนี้คุ้มคักก็แม่นสาวฝ้ายนี่ล่ะเบิ่งเตรียมมาคักมาแหน่เทิงน้ำหอมเทิงกางเกงเอามาไว้เปลี่ยนก่อนกลับค่ะก็แยงอีกค่ะส่องเจ้าของอีกค่ะเทิงพี่เทิงน้องค่ะพุ่นล่ะทำท่าทายให้กันพร้อมเด้เพิ่นถึงเวลากลับค่ะเป็นไดดากสาวฝ้ายหม่องกระโปรงขาดเป็นไดยังเย็นคือเก่าบ่อิหยังก่อว่าอิหยังก่อเย็นบ่อ๋อเย็นอยู่พะนะเอาเด้งใส่พร้อมบัดนี้คือบ่อยากอายคนเนาะเอาคันดากอีกแล้วเกาค่ะ กลับละค่ะ confirm ว่าร้านนี้บริเอ่อ <coughs> โอ๊ย <coughs> สำลักน้ำลายเจ้าของ เอากลับละเอาฝ้ายอยู่ไสล่ะ มาทำไมอะร้านนี้บรรยากาศดีนะคะ confirm ค่ะ รถบ่ติดพร้อมถ่ายถ่ายบ่ทันได้อยู่ถ่ายหม้องขาดบ่ทันได้อยู่ปะกลับบ้าน เออ ถามมึงนั่นล่ะยังมาปะอยู่ บ๊ายบายค่ะทุกคน